ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบเอ็ดนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็คือเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับ ความแตกต่างก็คือทั้งสองเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งฝั่งนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่ ออกขรุขระสักนิดหนึ่งนะครับแต่เหรียญนี้สภาพ เนื้อเหรียญเนี่ยปกตินะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆสังเกตดูกันนะครับว่าเวลาเราเก็บไซส์สอยกันนะครับ ก็อยากให้เห็นกันนะครับเพราะว่าสองเหรียญนี้ความแตกต่างกันอย่าง ชัดเจนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ ผลิตออกมาก็ประมาณสามร้อยกว่าเหรียญนะครับก็ ถ้าดูแล้วก็อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเหรียญนะครับอันนี้คือจำนวนการผลิตออกมา แต่ก็ จะมีความผิดปกติก็เพราะว่าผลิตเยอะนะครับ ก็จะมีเหรียญที่แปลกๆออกมาก็เป็นในลักษณะ ของการขึ้นรูปหรือว่าแม่พิมพ์อาจจะสกปรกนะครับก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแม่พิมพ์ที่ปกติอยู่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ครับก็จะสะอาดแล้วก็ดูแล้วตัวหนังสือนะครับหรือว่าแม่พิมพ์ที่ขึ้นรูปนะครับที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ครับก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเจอไหมก็มีเจอบ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญใหม่ๆกันนะครับที่ออกมานะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ เหรียญหนึ่งบาทนะครับข้อมูลต่างๆนะครับของเหรียญหนึ่งบาทนี้นะครับ จะมีข้อมูลในลักษณะไหนแล้วรูปแบบจะเป็นในลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยว ให้พี่ๆน้องๆลองชมกันดูแล้วก็นำไป จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ ว่า แต่ละเหรียญถ้าเวลาเราเจอมันผิดปกติหน่อยก็ควรที่จะ สะสมไว้นะครับ มันมีเป็นบางเหรียญที่เขาก็ประกาศสั่งซื้อกันเหมือนกันนะครับแต่มันก็ต้องผิดปกตินะครับ เพราะว่าเหรียญในปัจจุบันนี้ถ้าบอกว่า หายากก็ยัง ไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับยังพอมีอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ ก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับเหรียญที่ผิดปกตินะครับก็มาเปรียบเทียบระหว่างสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ กษัตริย์หมุนเวียนนะครับ ของปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบเอ็ดนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระศรีรัตนเกศรีนั่นเองนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะสีขาวนะครับนิกเกิลนะครับราคาหนึ่งบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับ เป็นเฟืองจักรนะครับนะครับเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับทั้งสองเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับจากมุมนี้มานี่นะครับก็ยี่สิบมิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ด้านนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ มิลนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ด้านหน้ากันนะครับลวดลายด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิมพพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับพุติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์กลุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้าก็ เหมือนเหมือนกันนะครับ ครับ ทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับที่บอกว่ามีรอยขรุขระทั้งสองเหรียญเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันทีนี้กลางเหรียญนะครับ นี่ตรงกลางเหรียญนะครับมี ภาพเป็นรูปวัดพระศรีนะครับ รัตนศาสดารามนะครับเนี่ยทั้งสองเหรียญเนี่ยครับ ครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบน ข้างยอดพระธาตุนะครับ ก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะครับถัดลงมาจากประเทศไทยก็คือปีพศนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับถัดลงมาจากปีพศก็จะเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับตัวใหญ่ๆหน่อย ถัดลงมาจากเลขหนึ่งไทยก็จะเป็นเลขหนึ่งอาราบิกนะครับ โดยจะมีคำว่าบาทนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ทั้งสองเหรียญนี้เปรียบเทียบกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผิวนะครับผิวเหรียญจะเนียนนะครับ ดูนะครับผิวเหรียญจะเนียนแล้วก็ ตรงร่องรอยของแม่พิมพ์การขึ้นรูปนะครับก็จะต่างกันนะครับเนี่ย จะเนียนเรียบนะครับแต่มาดูฝั่งนี้นะครับความแตกต่างนะครับ ร่องรอยหรือว่าแม่พิมพ์นะครับการขึ้นรูปเนี่ยจะมีรอยขรุขระนะครับ ลายเส้นก็จะผิดเพี้ยนนะครับอาจจะจางบ้างอาจจะ ขึ้นเห็นได้ชัดบ้างนะครับ แล้วก็เป็นลวดลายแบบ เป็นจุดๆนะครับเป็นสักๆนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญที่ ผิดปกตินะครับ ก็ การขึ้นรูปมาก็ มาจากนู่นแหละครับ จาก โรงงานกษัตริย์ไทยเราครับที่ขึ้นรูปมาก็เป็นในลักษณะนี้นะครับ ถ้าในผมสันนิษฐานนะครับผมก็จะสันนิษฐานในเรื่องของแม่พิมพ์สกปรกนะครับ จากดีบุกนะครับหรือว่า จากดีบุกของเศษของเหรียญนะครับที่ไปเกาะตาม ร่อง ตามดอกแม่พิมพ์ทำให้การขึ้นรูปเนี่ย มันผิดเพี้ยนไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลในการสันนิษฐานของผมนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ วันที่ประกาศใช้กันนะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ครับวันที่ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่สิบแปดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่นเหรียญประมาณนี้นะครับของเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ
ที่
มาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี้ นะครับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับที่อัปเดตขึ้นมาใหม่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
ราคาอยู่ที่นะครับก็
อันนี้ผม อ้างอิงตามเพจต่างๆนะครับที่มีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สภาพของเหรียญนะครับสภาพของเหรียญการเปลี่ยนแปลงและก็อายุของเหรียญ เริ่มจะ น้อยลงนะครับ ก็จะมีราคาเพิ่มเติมขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่าข้อมูลต่างๆนำมารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ